ครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ iPhone นะครับ แล้วก็เวลาไลฟ์ตัวแอปพลิเคชันต่างๆนะครับนะครับ เวลาเราไลฟ์อาจจะวางในส่วนของมือถือไว้ในส่วนของการไลฟ์นะครับ เราไลฟ์ข้างหลังนะครับ บางครั้งเราไม่สามารถที่จะยืนดูตัวหน้าจอมือถือที่เราไลฟ์ได้นะครับสำหรับคนที่ใช้ iPhone นะครับ เราสามารถที่จะสะท้อนหน้าจอนะครับมาที่ Control Center แล้วก็เลือกสะท้อนหน้าจอตัวนี้นะครับ แล้วก็เลือกตัวอุปกรณ์ macbook ของเรานะครับ ก็จะขึ้นสะท้อนหน้าจอไปที่ macbook ของเรานะครับ นะครับเพื่อนๆเห็นว่าหน้าจอเราเป็นอย่างไรก็จะแสดงในส่วนของสกรีนของ macbook ด้วยเช่นเดียวกันทำให้เราสามารถมอนิเตอร์ได้ไม่ว่าเราไม่อยู่หน้าจอมือถือที่เราไลฟ์อยู่นะครับ ซึ่งก็เป็นจุดเด่นอย่างหนึ่งที่เราไม่ต้องไปหาซื้อตัวจอเสริมสำหรับมือถือหรือว่าอุปกรณ์อย่างอื่นที่ต่อหน้าจอแต่อย่างใดนะครับสำหรับคนที่มี macbook อยู่แล้วนะครับไลฟ์กับ iPhone ก็สะดวกดีในการมอนิเตอร์นะครับ หรือว่าเพื่อนๆจะมอนิเตอร์ในส่วนของสถิติต่างๆของแอปนั้นๆก็มีอยู่แล้วแต่ว่าหากใครต้องการดูหน้าจอหรือว่าสกรีนที่ไลฟ์ล่าสุด โดยที่เราไม่เห็นหน้าจอที่เราไลฟ์เราสามารถสะท้อนขึ้นมาที่ตัว macbook ได้นะครับ ถือว่าตอบโจทย์นะครับ